สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องแบงค์ปินะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชินจูกุกับพ้องเพื่อนกันนี่ของเพื่อนเราอยู่นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน นี่ฮะ SPD วันนี้ว่าง free day เขาจะพาเราไปเที่ยว ซึ่งตอนนี้เราก็เดินกันอยู่ชินจูกุนะฮะ SPD จะพาไปกินอะไรครับ
เนื้อย่างร้านที่ดังที่สุด
ว้า
แบงค์เลี้ยงแบงค์เลี้ยง
ฮะ กูมี5,000 เยนเหรอวะ
เมื่อไหร่แบงค์จะเลี้ยงเพื่อนเนาะ
เฮ้ย กูก็เลี้ยงได้ตลอดแหละ
ไปดิไปเข้าไปเลย
ยาเพื่อน ไฟที่นี่
ไม่หมายถึงว่าไปเลี้ยงร้านนั้นนะ
ร้านไหน
ร้านเนื้อที่อร่อยที่สุด
กูว่ามันน่าจะแรงอยู่นะราคา ผมมีอยู่5,000 เยนอะ ไป let's go ซึ่งอากาศบ้านเขาคือเดินสัก10 โลก็ได้สบายโอ้โหเขาทำอะไรกันในนั้นอะโอ้ร้านนี้แม่งสวยว่ะ ก็เดี๋ยวเราต้องไปเดินขึ้นสถานีรถไฟฮะ โดยมักกุเตเพียว แล้วก็มักกุตุยผมกับฟอส แล้วก็มัก CEO ไฟไปนะฮะ คือบ้านเขาอะรั้วต่ำเว้ย เพราะว่าบ้านเขามีระเบียบ แต่ถ้ามีคนอย่างพวกเรานะ <laughs> ยับบอกเลย ที่นี่สะอาดมาก บ้านเมืองคือ ญี่ปุ่นคนเยอะจริงนะ แต่รถโคตรน้อย
สะอาดถึงขั้นเลียปืนได้เลยครับ
จริงครับไม่เชื่อ เดี๋ยวผมจะเลียให้ดู เดี๋ยวผมจะเลียให้ดูนะฮะ
เมืองเขาสะอาดมากครับดูจากในแมปไม่มีขยะสักชิ้นเลย
บ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้มึงเปิดแบบอีกแบบนึงซึ่งนี่ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ววะ วันที่3ที่เราอยู่ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากครับ เร็วจนตกรถไฟไปเหี้ยตกไปไม่รู้กี่รอบ อันนี้เป็นสำนักบัญชีนะฮะ กูมั่ว กูมั่ว
ก็เหมือนอยู่
<laughs> นี่ไงสถานีรถไฟไฟ รถไฟอยู่ข้างบน
เหรอ
ไอเพียวพามาถูก อุ้ยซอยแล้วว่าคนเต็มเลยนะ โอเคฮะ ทุกคนก็ไปเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกัน เดี๋ยวเจอกันที่ ชินจูไก่ ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาแล้ว4 ใบ ใบละประมาณ30 กว่าบาทนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเรานั่งไปประมาณ4 สถานีก็แป๊บเดียว โอเคฮะ ก็ใครมาก็วางแผนหน่อยนึงดีกว่าเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชินจูกุร้านเนื้อย่างเลยจะทุก อ่ะตอนนี้เราก็ถึงสถานีชินจูกุนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่า โอ้โห ตะบี้ตะบันเดินทางกันสนุกมากเลยฮะ
ใช่
ขึ้นรถไฟก็เจอผมลิขิต ไม่ใช่ผมลิขิตผมนะ
เฮ้ยเปิดแมสมันก็สวย
เอาอะไรนะ ใจเย็นๆเป็นการชมชาวญี่ปุ่นคือผิวพรรณดี
อกหักในชินจูกุ
ผิวพรรณดีสวยบ้านเขาเมืองเย็น
กินยูมิล่า
กินยูมิลู่นะ Let's go hello ชินจูกุ ว้าว สุดยอด ระหว่างนี้ก็ดูสภาพบรรยากาศชินจูกุอะไรนี่ คือที่นี่ไม่น่าเชื่อว่าแม่งแจ๋วมากคืออันนี้แบบ EP สุดพิเศษ อุ้ยเขามีร้องเพลงด้วย ไปนี่ฮะก็จะเป็น feel แบบ street เล่นกีตาร์ โอ้นี่หรอเฮ้ยแลมโบเฮ้ยเฟอร์รารี่เฮ้ยเฟอร์รารี่ที่ญี่ปุ่นนะเฟอร์รารี่ บ้านเมืองเขากว้างขวางจัด ใช่ปะ เข้ามาในลิฟต์
มันเขียนไว้หลายอันเลย
ดูอันนี้น่าจะสวย
เนื้ออะไร
เนื้อลายประเทศญี่ปุ่นนะคนไทยมาทำไง
แบงค์ผู้เขียนเองครับเมื่อกี้เขาถึงขั้นเอานี้มาแปะเลยเนี่ยยังคนขุดเลย
ไม่กูไม่ได้เขียน เออ
ไอ้คนทำไมชอบมาขุดลิฟต์
แม่งมือบอลว่ะนี่ฮะถึงร้านแล้ว ไม่รู้ว่า no photo หรือเปล่า ครับ
นี่จะเขียนว่าแบงค์ปีมาแล้ว
สรุปครับ เดินทางมาอย่างไกล
แบงค์ปี
ไม่ได้กินนะเพราะว่า no see you no booking แต่ข้างในกูเห็นมีโต๊ะนะ
แต่เขาจองแล้วไง
เคาน์เตอร์แต่เขาจองไว้แล้ว อ๋อมันอาจจะเกิดจากการระบายอารมณ์ของคนที่มาแล้วไม่ได้กินอ่ะ
ใช่
อ๋อเพราะไอ้บอสมันรู้สึกไงมันเลยจะเขียนโอ้ยวักข้าว แต่ราคาแรงจริง เดี๋ยวหาร้านอย่างอื่นกินกัน โอเคครับก็ตลกดีเจอนะฮะเดี๋ยวไปหาร้านอื่น คือเดี๋ยวเราก็เดินหาร้านกินไปเรื่อยๆร้านอาหารมันอยู่ตามซอยเล็กแหละมาก็เดี๋ยวเราเดินหาร้านที่ใช่ร้านที่ชอบเดี๋ยวเราเดินหาร้านของกินแล้วเดี๋ยวเราเจอโอเคฮะตอนนี้เราก็เจอร้านที่เราจะกินกันแล้ว
ไม่เคยฟังเลย
เฮ้ยโอ้ยเจอร้านแล้ว ร้านเด็ดหาร้านเด็ดนี่
Wow.
หาสดๆยังไม่ปิดหรอมั้ง Water sorry what is non alcohol no alcohol
No ego? No.
No you don't have I want
What you want?
อันนี้นะ is the water or no
Water?
water I
Yeah, you can get water. Okay, no problem.
อ๋อ I want water
All water.
yeah
Okay. This is okay? Order.
เออ
excuse me this no alcohol
Alcohol.
also no alcohol thank you นี่ฮะเราก็จะ translate ท่านเอสก็ช่วยดู โอเคเดี๋ยวรออาหารมาเลย
โอเค
Okay.
สุดยอดอาริกาโตโกไซมัสครับอาริกาโตครับอาริกาโตอาริกาตอยอาริกาโตอาริกาตอย
ว่าไก่ร้านเนี่ย
สั่งอะไรทีแม่งตื่นเต้นชิบหาย นี่มาแล้วนะน้ำดาบฮะอันนี้น้ำพีชเราไม่กินแอลกอฮอล์กันนี่ดูท่านเพียว
ผมเคียวโฮผสมแอลกอฮอล์ครับ
เด็ดปะ
ผมเคียวโฮผสมแอลกอฮอล์ครับ
เด็ดปะไม่ ยังไม่ทัน
เอาใหม่
มันไม่เมาอะไรครับ
ผมองุ่นเคียวโฮเปรี้ยวครับ
ของไปอะไรวะนี่เล่น
ของผม พีชครับ
โอเคก็เดี๋ยวรอกับข้าวมาทีเดียว มาโอ้โหเนื้อ บ้านเขาปรุงน้อย ไปเลย เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะว่ามันต่างจากที่ไทยยังไง นี่เลย เนื้อบ้านเขาจะนุ่มๆแต่กลิ่นไม่แรงเท่าที่นี่ นะ ที่นี่เขาเน้นละลาย เดี๋ยวลองกิน A5 เลย กินดิบ ดาบอยู่ นุ่มละลายละมุนเลย ผมว่าหมูที่เนี่ยอร่อยหมูนุ่มแน่เลย
กูขอเนื้อสุกๆแล้วกัน
ต่อไปนี้น่าจะเป็นเนื้ออะไรเป็นเนื้อซี่โครงด้านบนนะเมื่อกี้ที่แปลในทานสเลดนะ เดี๋ยวลองชิมกัน
แต่ร้านมันน่ากิน บ้านก็เล็ก
อันนี้เนื้อหมูขอลองก่อนน่าจะหมูโคโรบุตะ หมูอร่อย โอ้มาแล้ว เฮ้ยอาหารเกาหลีว่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะที่พวกเรามากันนี่ฮะก็เป็นเกียรติเป็นบุญนะวันนี้ SPD กับคนดังฟอสซิลและท่านเพียวมาเอาต่อนี่เนื้อ A5 เมื่อกี้ทำเขาเรียกว่าอะไรนะที่มึงสั่ง บิมบับแล้วนี่ก็เนื้อ A5 กระดูกโตะ นี่และเนื้อชิ้นสุดท้ายที่เราสั่งมา
ผมว่าเราได้แย่แล้วดู
อันนี้ริบอายชัวร์ครับชิ้นนี้ ว่า อาหารก็ประมาณนี้แหละคร่าวๆ ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปเดินเล่นกันเจอนะเพื่อนๆอร่อยดี นี่ฮะตอนนี้ก็เช็คบิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาไป 30,000 นะ
โอ้ให้30,000เลยเหรอ
เอาดูดีๆก่อน นี่
ทำได้
ถามว่าอร่อยไหมก็พอได้ก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ใช้ได้ผมว่าก็โอเค
อร่อยอร่อย ใช้ได้
อร่อยอร่อยผมว่า
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มอะไรเหมือนไทยเยอะแยะ
ใช่จริง 16,500 กว่าเยนคนหนึ่งประมาณ 4,000 เยน ก็ผมก็ว่าโอเคนะกดยัง ติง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 พอเลย
เหมือนมึงเหวออะ
โอเคฮะก็เดี๋ยวเราเดินลงไปหาของกินเล่นต่อข้างล่างเจอกันฮะหน่วย ตอนนี้เราก็ได้เดินเที่ยวกันอย่างเหน็ดเหนื่อย จนเวลาเที่ยงคืนก็ต้องนั่งแท็กซี่กลับก็คิดว่าน่าจะโดนสัก10,000 เยน เป็นไปได้ 5,000 เยน 10,000 เยนน่าจะประมาณนั้น คิดว่า ครับถึงโรงแรมเดี๋ยวเราเจอกันขอบคุณมากครับทุกท่าน สนุกไหมครับวันนี้ ได้ประสบการณ์อะไรเยอะเลยครับดีมาก แม่งโคตรสุดยอดเลยวันนี้ เชก็นั่งแท็กซี่อยากรู้เหมือนกันว่าแพงเหมือนที่เขาว่าหรือเปล่าเจอนะ นี่ฮะ มาถึงแล้วโรงแรมโดนค่ารถไฟไปให้ค่ารถแท็กซี่ไป 6,300 เยนเท่าไหร่ไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวกูขอซื้ออันนี้ก่อนแป๊บนึงอร่อยมากใครกินเปล่า
กินกิน
นี่
อันนี้อร่อยอ่ะ
อันนี้กูกินเอ้ยอยากลองอันนี้บ้างลองน้ำข้าวโพดไหม
อย่างกับน้ำถั่ว
ลองน้ำข้าวโพดไหม
SPD 38500
ลองน้ำข้าวโพด อุ่น
โอ้ จริง
โอเคคลิปนี้ก็เรียวๆเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนพาไปกินย่างอ่ะอร่อยปะ
ข้าวโพด
แหวะ
แหวะเลยข้าวโพด
ไอ้แบงค์ แหวะ ไม่อร่อยเลย
อยากเฮ้ยอยากไม่เอาอยากเล่นกินโซดา
กูเหลือแต่แบงค์หมื่นแล้วตอนนี้
แต่ไม่อยากกินอะไร อย่างกับซุปข้าวโพดไอ้แบงค์
ให้เขาลองหน่อย
แหวะ
เฮ้ยแต่กูกินถั่วแล้วถั่วอร่อยจริง อันนี้แบบกินได้อุ่นเฉยๆ
แหละ
ข้าวโพด
ก็ไม่ได้แย่นะ
ไม่แย่ไม่แย่
ไม่เอาไม่ชอบมันขาว
อ๋อซุปข้าวโพด
ไปเอานี้หน่อย
เฮ้ยพีชอันนั้นน่ะอร่อยยี่ห้อนั้นน่ะ
มาเลย
ไม่หยอดนั่นน่ะ
กินพิษโซดาก็จะ
ญี่ปุ่นเขาฮิตพีชนะ
ไปดู
มันทอนตังค์ปะวะ
ทอนตู้นี้ทอนเฮ้ยฮะก็เดี๋ยวแวะกินน้ำแล้วเดี๋ยว
แอปเปิลอร่อยปะวะ
ไปเจอกัน ข้างในบ้านครับเจอกันโอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ฝากถึงใครไปชินจูกุระวัง
ไม่อร่อยก็ได้ไอ้แบงค์
NPC ด้วยอันตรายมากใช่เพราะเพื่อนผมโดนหลอกเลยไม่ได้ถ่ายคลิปอันตรายครับอันตรายก็มาทำอะไรก็
ไม่บอกว่าคนไหนครับ
ใช่มาทำอะไรกันก็ระวังระวังนะฮะแนะนำให้มีไกด์นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาแล้วเจอกันฮะ EP หน้า
แล้วก็แต่ว่าก่อน
ฮะ
เสียงดังในห้องพักได้เพราะว่า SPD เหมาทั้งตึก
ใช่ครับเหมาทั้งตึกครับ
ไม่
นี่ครับหน้าตึงนะเจอ NPC โอเคครับเจอครับ EP หน้าบ๊ายบาย
Now, but you will look back on it all with a smile now, wondering why it took you so long. Life goes on, it goes down, then back up, and we'll never get used to it. It goes on.